สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะประเด็นแรกจะพาไปติดตามเรื่องของอาการชอบเก็บสะสมสิ่งของถ้าเกิดมากเกินไปจนกลายเป็นโรคแล้วอยากแก้ทำอย่างไรได้บ้างวันนี้มีคำแนะนำนอกจากนี้นะคะจะพามาติดตามนวัตกรรมทางการแพทย์ที่จะช่วยลดการใช้ยาเคมีบำบัดสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและทิ้งท้ายกันเช่นเคยกับเรื่องราวดีๆที่ช่วยสร้างความสุขและรอยยิ้มให้เกิดขึ้นในสังคมพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรชาวอินเดียและโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่หกเส้นทางธุดงค์เลียบเทือกเขาหิมาลัยความสูงกว่า สามพันห้าร้อย เมตรระยะทาง เจ็ดร้อย กิโลเมตรเพื่อประกาศศาสนาเผยแผ่ข้อวัดข้อปฏิบัติของพระสงฆ์ไทยนิกายเถรวาทตามหลักคำสอนของพระศาสดาให้กับผู้พบเห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธานำไปสู่ความสงบสุขและสันติภาพที่ยั่งยืนสำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สอง ชื่อบัญชีพระเทพปริยติสุทธียงยุทธทองสุขสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง หก ห้า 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 ห้า
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
เออ เรามีอะไรจะบอก เดี๋ยวนายจะพาไปดูว่ารวมกันแล้วมันดียังไง
วันนี้ True และ ดี แท็ก รวมกันเพื่อมอบมหัศจรรย์ความสุขทั่วไทยกับงาน Better Together Festival ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันนะคะ
สนุกส่งท้ายกับมหัศจรรย์แห่งความสุข Better Together Festival พี่น้องชาวชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เตรียมพบกับขบวนสินค้าราคาพิเศษจาก True และ ดี แท็ สมาร์ทโฟนราคาพิเศษ รับเน็ตเพิ่มฟรี ยี่สิบ กิก เฉพาะในงาน เน็ตบ้านไฟเบอร์ True เริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษส่วนลดค่าแรกเข้า และฟรีกล้อง ซี ซี ที วี พร้อมอิ่มอร่อยฟรี พบกันวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ที่เซ็นทรัลชลบุรีชั้นหนึ่ง
ความสุขยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ยังไงครั้งหน้าพี่น้องชาวชลบุรีเตรียมตัวเจอกันได้เลยครับ
บ๊ายบาย
Better Together ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
What a wonderful world.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมคะเราน่าจะเคยได้ยินอาการของคนที่ชอบเก็บสะสมสิ่งของเอาไว้จนทำให้บ้านล้นค่ะสร้างความไม่พอใจให้กับคนในครอบครัวรวมถึงบางครั้งเนี่ยส่งผลกระทบกับคนรอบข้างและคนข้างบ้านด้วยอีกต่างหากนะคะอาการที่ว่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีมากจนเกินไปเขาเรียกว่าเป็นโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของซึ่งถือเป็นอาการทางจิตที่จำเป็นต้องรักษานะคะสืบเนื่องจากผู้ป่วยจะรู้สึกว่าเสียดายของไม่อยากจะทิ้งแล้วถ้าเกิดทิ้งอะไรไปอาจทำให้รู้สึกผิดได้ วิธีการในการรักษาทำอย่างไรได้บ้างหรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมควรจะทำอย่างไรวันนี้เรามีคำแนะนำนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเป็นโรคเก็บสะสมสิ่งของแล้วในบ้านของคุณมีสิ่งของมากจนเกินไปเนี่ยอย่างแรกเลยทำให้บ้านรกอย่างที่สองจะทำให้มีฝุ่นภายในบ้านมากแล้วส่งผลกระทบต่อสุขภาพในขณะเดียวกันก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยลองมาติดตามรายละเอียดไปด้วยกันค่ะ ผู้ที่เป็นโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของอาจจะมีอาการไม่รุนแรงและไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันมากนักแต่ว่าบางคนอาจจะมีอาการรุนแรงมากรวมทั้งอาจจะเกิดปัญหาทางด้านสุขอนามัยและด้านความสัมพันธ์กับผู้อื่นซึ่งควรได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะคะเพื่อจะได้ช่วยปรับความคิดและพฤติกรรมให้ดีขึ้นซึ่งจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นตามไปด้วยนั่นเองค่ะ ผู้ป่วยโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของอาจจะมีอาการต่างๆ เช่นเก็บสะสมสิ่งของจำนวนมากไว้ในบริเวณที่อยู่อาศัยหรือในที่ทำงาน เก็บของที่มีค่าและไม่มีค่า เช่นใบปลิวหนังสือพิมพ์ จดหมายใบเสร็จหนังสือเสื้อผ้าถุงพลาสติกขวดน้ำเศษอาหาร รวมถึงอีเมลไฟล์งานรูปภาพคลิปวิดีโอ และข้อความแชทในคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ หลีกเลี่ยงที่จะคิดจัดการกับสิ่งของที่เก็บไว้ไม่กล้าทิ้งสิ่งของและกังวลใจมากเมื่อต้องทิ้งหรือนำไปให้คนอื่นคิดว่าของทุกชิ้นสำคัญและควรจะเก็บไว้เพราะไม่มีสิ่งอื่นทดแทนได้หรือคิดว่าอาจจะได้ใช้ในอนาคต รู้สึกผูกพันกับสิ่งของมากจนไม่อยากทิ้งเพราะทำให้นึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขหรือเป็นตัวแทนของคนหรือสถานที่ในความทรงจำหรือรู้สึกปลอดภัยและสบายใจเมื่ออยู่ท่ามกลางสิ่งของที่เก็บไว้ หาสิ่งของที่ต้องการไม่เจอหรือไม่สามารถใช้ชีวิตในบ้านได้ตามปกติเช่นไม่มีที่เดินไม่สามารถใช้ห้องน้ำห้องนอนและห้องครัวได้เพราะว่าเต็มไปด้วยสิ่งของจำนวนมาก รู้สึกไม่พอใจเมื่อมีคนอื่นมาช่วยจัดหรือนำสิ่งของที่เก็บไว้ไปทิ้งหรือไม่ยอมให้คนอื่นเข้ามาในพื้นที่ของตัวเอง เกิดปัญหาสุขภาพเนื่องจากการเก็บสะสมสิ่งของทำให้ทำความสะอาดลำบากเกิดการสะสมของฝุ่นและเชื้อโรคนอกจากนี้ก็อาจจะกลายเป็นแหล่งของสัตว์มีพิษและแมลงได้ เกิดอุบัติเหตุเช่นสะดุดหกล้มและขวางทางหากเกิดเหตุไฟไหม้หรือเหตุด่วนเหตุร้ายที่ต้องหนีออกมาจากบ้าน เกิดปัญหาด้านความสัมพันธ์กับคนอื่นเช่นทะเลาะกับคนในครอบครัวคนที่พักอาศัยด้วยได้รับคำตำหนิจากเพื่อนบ้านหรือคนที่ทำงานซึ่งส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันและหน้าที่การงาน นอกจากนี้ผู้ป่วยบางคนอาจจะมีการสะสมสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่สิ่งของเช่นสะสมสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขและแมวจำนวนมากซึ่งสัตว์มักจะถูกขังอยู่ในกรงหรือถูกจำกัดบริเวณและมักไม่ได้รับการดูแลเรื่องอาหารน้ำความสะอาดของสัตว์เลี้ยงและที่อยู่รวมถึงการไปตรวจสุขภาพกับสัตวแพทย์อย่างเหมาะสม โรคชอบเก็บสะสมสิ่งของแตกต่างจากคนที่สะสมของที่ชอบนะคะเช่นสแตมป์และหนังสือการ์ตูนเพราะการสะสมของเหล่านี้จัดเป็นงานอดิเรกที่มาจากการตั้งใจเก็บเฉพาะของบางอย่างอย่างมีระบบระเบียบและไม่ได้เก็บของอื่นๆที่ไม่จำเป็นจึงไม่ได้ส่งผลเสียต่อการใช้ชีวิตประจำวันและสุขภาพค่ะ ในปัจจุบันนี้ยังไม่ทราบสาเหตุของโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของอย่างแน่ชัด แต่เชื่อว่าอาจจะเกิดจากปัจจัยต่างๆ เช่น นิสัยส่วนตัว คนที่เป็นโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของมักจะมีนิสัยตัดสินใจไม่เด็ดขาด ไม่มีทักษะแก้ปัญหาและจัดระเบียบ จึงไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรกับของที่ไม่จำเป็น บางคนก็อาจจะมีนิสัยชอบซื้อของไม่จำเป็นมาตุนไว้ โดยไม่ยั้งคิด พอสะสมไปเมื่อมากก็อาจจะทำให้กลายเป็นโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของนั่นเองค่ะ บางคนก็อาจจะมีนิสัยรักความสมบูรณ์แบบ ไม่ชอบความผิดพลาด และคิดว่าการตัดสินใจและการวางแผนจัดการสิ่งของต่างๆล่วงหน้าเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก จึงมีแนวโน้มเก็บสิ่งของต่างๆไว้ทั้งหมด ครอบครัวและประสบการณ์ในวัยเด็ก ถ้าหากครอบครัวขัดสนเรื่องเงิน ไม่สามารถซื้อของที่อยากได้ในวัยเด็กเคยถูกขโมยของ หรือนำของที่รักไปทิ้ง หรือถูกผู้ปกครองทอดทิ้ง ทำให้ไม่ได้รับสิ่งของที่จำเป็นในการใช้ชีวิต ก็อาจทำให้เป็นโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของได้ นอกจากนี้ถ้าหากคนในครอบครัวป่วยเป็นโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของ อาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้ได้มากกว่าคนอื่นค่ะ เหตุการณ์อันเลวร้ายที่กระทบกระเทือนจิตใจ อาจทำให้เกิดโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของ เช่นการหย่าร้าง คนรักที่เสียชีวิต และการสูญเสียทรัพย์สินจากไฟไหม้ การเจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุรุนแรง การถูกทำร้ายร่างกาย กลั่นแกล้ง เหยียดเชื้อชาติและสีผิว โรคประจำตัวการได้รับความกระทบกระเทือนทางสมอง โรคทางจิต เช่นโรคย้ำคิดย้ำทำ โรคสมาธิสั้น โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล โรคกลัวการเข้าสังคม โรคทางพันธุกรรม เช่นกลุ่มอาการ Prader-Willi และการใช้สารเสพติด หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจจะเกี่ยวข้องกับโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของด้วยค่ะ ผู้ป่วยมักจะเริ่มมีอาการตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น และจะแสดงอาการชัดเจนเมื่ออายุ สามสิบ ปีขึ้นไป โดยอาจจะพบมากในกลุ่มคนที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปอีกด้วย ผู้ที่เป็นโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของมักจะไม่ไปพบแพทย์เนื่องจากไม่รู้ตัวค่ะ ว่าตัวเองมีอาการของโรค นอกจากจะมีอาการของโรคอื่น เช่นโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล หรือมีปัญหาความสัมพันธ์กับผู้อื่น คนรอบข้างจึงควรต้องสังเกตอาการของผู้ป่วย และพาผู้ป่วยไปพบแพทย์เพื่อตรวจรับการรักษาต่อไป ในเบื้องต้นผู้ที่มีอาการไม่รุนแรงมากก็อาจใช้การปรับพฤติกรรมเพื่อช่วยทำให้อาการชอบเก็บสะสมสิ่งของดีขึ้น เช่น เริ่มจากการวางแผนการกำจัดสิ่งของที่มีอยู่ด้วยการนำไปทิ้ง หรือนำไปบริจาค ถ้าเกิดไม่สามารถตัดใจรวบรวมสิ่งของไปทิ้งได้ครั้งละมากๆ ก็อาจใช้วิธีเริ่มจากการเลือกสิ่งของไปทิ้งวันละหนึ่งชิ้น กำหนดเวลาในการกำจัดสิ่งของ เช่น เก็บเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่นานกว่าหนึ่งปีไปบริจาค เก็บนิตยสารและหนังสือที่ไม่ได้อ่านเกินกว่าหกเดือนไปขายหรือให้คนอื่นยกเลิกการสมัครสมาชิกนิตยสาร หรืออีเมลแนะนำสินค้าใหม่และโปรโมชั่นต่างๆ แล้วทยอยลบอีเมลที่ไม่จำเป็นออกไป ทำกิจกรรมใหม่ๆที่ไม่ต้องซื้อหรือเก็บสะสมสิ่งของเพิ่มขึ้น เช่นดูภาพยนตร์ออกกำลังกายเดินเล่นในสวนสาธารณะและชมนิทรรศการที่หอศิลป์เป็นต้นค่ะ ถ่ายรูปบ้านในช่วงก่อนและหลังการทิ้งสิ่งของเพื่อให้รู้ว่าสามารถกำจัดสิ่งของออกไปได้มากเท่าไหร่แล้ว เขียนไดอารี่บันทึกความรู้สึกในแต่ละวันเพื่อสำรวจอารมณ์และพฤติกรรมการชอบเก็บสะสมสิ่งของและพูดคุยกับคนที่สนิทเพื่อช่วยลดความไม่สบายใจและผ่อนคลายความเครียด เมื่อสามารถตัดใจทิ้งสิ่งของต่างๆได้แล้วก็อาจจะให้รางวัลกับตัวเองด้วยการดูรายการโทรทัศน์ที่ชอบไปเที่ยวกับเพื่อนหรือกินอาหารในร้านอาหารที่อยากลองไปกิน หาเวลาดูแลตัวเอง เช่นกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และผ่อนคลายความเครียดด้วยการทำกิจกรรมผ่อนคลาย เช่นโยคะ นั่งสมาธิ และฝึกหายใจ หากมีอาการรุนแรง แพทย์ก็อาจจะให้ผู้ป่วยรับการรักษาด้วยวิธีจิตบำบัด และการกินยาที่ช่วยบรรเทาอาการเช่นการบำบัดความคิดและพฤติกรรม อันนี้ถือเป็นจิตบำบัดรูปแบบหนึ่งที่นักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์จะพูดคุยกับผู้ป่วยเพื่อช่วยหาสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยเกิดพฤติกรรมในการชอบเก็บสะสมสิ่งของ เช่นนิสัยส่วนตัวและการเลี้ยงดูเพื่อหาวิธีปรับความคิดและพฤติกรรมชอบเก็บของจำนวนมากผิดปกติรวมทั้งแนะนำวิธีการจัดเก็บสิ่งของอย่างเป็นระเบียบและแนวทางในการป้องกันการสะสมสิ่งของเพิ่มเติมในภายหลัง การใช้ยาในปัจจุบันยังไม่มียาที่ใช้รักษาโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของโดยตรงนะคะ แพทย์อาจจะให้ยาต้านเศร้า เช่นยาต้านเศร้ากลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ กลุ่ม เอส เอ็น อาร์ ไอ ซึ่งใช้รักษาอาการทางจิตอื่นๆ และอาจช่วยในการรักษาโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของได้ค่ะ ลองสังเกตตัวเองให้ดีนะคะว่าการชอบเก็บสะสมสิ่งของของคุณเนี่ยเป็นเพียงแค่ความชอบเป็นนิสัยหรือว่าเสียดายของเท่านั้นหรือรุนแรงถึงขั้นเป็นโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของที่เป็นโรคทางจิตเวชและจำเป็นต้องได้รับการรักษาสำหรับวิธีการรักษาง่ายๆเลยเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วถ้าเกิดหนักมากๆก็จำเป็นต้องกินยาเพื่อที่จะปรับสารเคมีในสมองค่ะเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพามาติดตามนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ใช้ในการรักษามะเร็งเต้านมสักครู่เดียวค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าวันเสาร์อาทิตย์นี้ มารับชมเรื่องสติปัฏฐานสี่จากท่านเจ้าคุณพระเทพภาวนาวิกรมกันค่ะ
กุศลธรรมอะไรเกิด เกิดตรงไหน เกิดเวลาไหน เกิดเวลาที่เรากำหนดรู้
ต่อด้วยแนวคิดดีๆจากดีเจมะตูม แล้วมาซูมให้ลึกถึงหัวใจแห่งการภาวนา ได้อภิรมย์ทางปัญญากันแน่ๆค่ะ พุทธปัญญาภิรมย์สัปดาห์นี้
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ถูกคิดค้นมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการรักษาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ทำได้หลายอย่างทีเดียวค่ะ วัตถุประสงค์คือต้องการที่จะรักษาผู้ป่วยและทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองคนไฮเทคในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกนวัตกรรมทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจนำมาใช้รักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมค่ะ วิธีการเนี่ยเขาจะทำการตรวจหายีนเพื่อลดการให้ยาเคมีบำบัด จะดำเนินการจะมีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรบ้างนั้น มาติดตามไปด้วยกันในช่วงคนไฮเทคค่ะ ในปัจจุบันนี้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ การที่จะมีชีวิตที่มีความสุขต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้ง Health และ Wealth ค่ะ หลายโรคที่เป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตในอดีตนั้น เทคโนโลยีปัจจุบันสามารถรักษาให้หายได้อย่างง่ายดาย ความก้าวหน้าทางวิทยาการและเทคโนโลยีทางการแพทย์ ช่วยทำให้มนุษย์มีอายุขัยเพิ่มขึ้นมากกว่าสมัยศตวรรษที่แล้วถึง สอง เท่าด้วยกันค่ะ นักวิทยาศาสตร์ระบุเลยนะคะว่าทางชีวภาพร่างกายของมนุษย์มีอายุจำกัด แต่ความก้าวหน้าของวิทยาการทางการแพทย์ที่ผ่านมา ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถช่วยยืดอายุขัยของมนุษย์ รวมทั้งทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ มีการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อเอาชนะข้อจำกัดทางชีวภาพร่างกายของมนุษย์ เราจึงนำเสนอ ห้า เทคโนโลยีที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นวิทยาการใหม่ที่ช่วยยืดอายุขัยของมนุษย์ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ การบำบัดด้วยยีนเป็นการบำบัดหรือการรักษาโรคด้วยวิธีการใหม่ โดยแก้ไขหรือทดแทนยีนที่ผิดปกติในร่างกายที่เชื่อกันว่าเป็นยีนที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ อาทิ โรคที่เกิดจากความผิดปกติ หรือถ่ายทอดทางพันธุกรรม โรคมะเร็งบางชนิด โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสบางประเภท เทคโนโลยีฟื้นฟูเซลล์ช่วยคืนความเป็นหนุ่มสาว เป็นเทคโนโลยีที่มุ่งเน้นการซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อที่เสื่อมสภาพ หรือเสียหายอันเนื่องมาจากวัยที่เพิ่มขึ้น เทคโนโลยีนี้นอกจากจะช่วยยืดอายุให้มีชีวิตยาวนานเพิ่มขึ้นแล้ว ยังช่วยทำให้ดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วย เช่น ความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ในการแทนที่ฮอร์โมนในร่างกายสัตว์ และคนที่ช่วยกลับคืนความเป็นหนุ่มสาว การฉีดเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ภายในตัวหนู ทำให้หนูมีสุขภาพดี และมีอายุเพิ่มขึ้นเป็นต้นค่ะ อวัยวะเทียมและอุปกรณ์ช่วยเหลือ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้แนวโน้มการใช้ชีวิตของคนพิการกับคนปกติ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ เช่น มือเทียมที่สามารถสั่งการทำงานด้วยความคิดของคนได้ ตับเทียมสามารถควบคุมยาเพื่อรักษาโรคเบาหวาน ตลอดจนเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์สามมิติสำหรับใช้ผลิตอวัยวะ และเนื้อเยื่อบางชนิดเพื่อทดแทนอวัยวะ และเนื้อเยื่อในร่างกายที่สูญเสียไปเทคโนโลยีและวิทยาการเหล่านี้ นอกจากช่วยให้ผู้พิการสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนปกติแล้ว ก็ยังช่วยให้บุคคลเหล่านี้เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม และสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้นด้วยค่ะ เครื่องมือช่วยวินิจฉัยและบำบัดรักษา การพัฒนาเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจวัดสัญญาณก่อนเกิดภาวะหัวใจวาย เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่ช่วยเรื่องการวินิจฉัยโรค และวางแผนการรักษาโรคที่มีความซับ ต้นนับเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยยืดอายุมนุษย์ได้ค่ะ คุณหมอเตือนผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปอย่าชะล่าใจนะคะให้ตรวจมะเร็งเต้านมด้วยวิธีแมมโมแกรมทุกๆสองปีป้องกันและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งเต้านมยืนยันค่ะโรคมะเร็งเต้านมนั้นรักษาหายได้อุบัติการของโรคมะเร็งเต้านมจากผลการศึกษาขององค์การอนามัยโลกพบว่าประชาชนเป็นโรคมะเร็งเต้านมอัตราการเสียชีวิตหนึ่งในสามกล่าวคือเป็นโรคมะเร็งเต้านมหนึ่งร้อยคนจะเสียชีวิตประมาณสามสิบคนขณะที่ประเทศไทยผู้หญิงเป็นโรคมะเร็งเต้านมมากที่สุดรองลงมาคือโรคมะเร็งลำไส้ส่วนผู้ชายพบเป็นมะเร็งตับมากที่สุดพบในท่อน้ำดีตามมาด้วยมะเร็งปอดค่ะปัจจัยเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งเต้านมคือผู้หญิงอายุเกินสี่สิบปีขึ้นไปเด็กที่มีการฉายแสงบริเวณทรวงอกตอนเด็กบ่อยผู้ที่มีน้ำหนักเกณฑ์ปกติผู้ที่ใช้ฮอร์โมนและกรรมพันธุ์สำหรับการวินิจฉัยมะเร็งเต้านมจะมีการซักประวัติจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆเช่นการเริ่มต้นมีประจำเดือนอายุน้อย เจ็ดถึงแปด ขวบตรวจเต้านมทุกปีทำอัลตราซาวด์การทำแมมโมแกรมหากตรวจพบเข้าสู่กระบวนการรักษาผ่าตัดการตรวจยีนตรวจพันธุกรรมหากเจอก้อนมะเร็งขนาดสองเซนติเมตรโอกาสหายร้อยละเจ็ดสิบก้อนมะเร็งขนาดห้าเซนติเมตรโอกาสรักษาหายเหลือเพียงร้อยละสามสิบส่วนวิธีการรักษาใช้วิธีผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกจากเต้านมผ่าตัดเลาะต่อมน้ำเหลืองออกใช้แสงใช้เคมีบำบัดและยาพุ่งเป้า วิธีป้องกันโรคมะเร็งเต้านมที่ดีที่สุดนั่นคือผู้หญิงที่มีอายุเกินสี่สิบปีขึ้นไปให้ตรวจมะเร็งเต้านมด้วยวิธีเมมโมแกรมเป็นประจำทุกๆสองปีออกกำลังกายทานผักผลไม้ลดอาหารไขมันควบคุมน้ำหนักและหลีกเลี่ยงอากาศที่ไม่ดีถ้าหากตรวจพบเป็นโรคมะเร็งเต้านมมีโอกาสรอดร้อยละสามสิบ คุณผู้ชมคะมะเร็งเต้านมถือว่าเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยมากเป็นอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกับผู้หญิงไทยหรือว่าผู้หญิงทั่วโลกนะคะนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูข้อมูลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็จะพบว่ามีการเกิดโรคมะเร็งเต้านมรายใหม่ร้อยละสิบสองแล้วตัวเลขสัดส่วนเนี่ยผู้หญิงจะพบได้มากกว่าผู้ชายในขณะเดียวกันค่ะร้อยละหนึ่งจะเกิดขึ้นกับผู้ชายนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถจะตรวจคัดกรองพบโรคได้ในระยะเริ่มต้นแล้วก็มีโอกาสที่จะรักษาให้หายได้แล้วก็มีโอกาสที่จะรอดชีวิตสูงด้วยเอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวเช่นเคยค่ะกับเรื่องราวดีๆที่ช่วยสร้างความสุขและสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้เราเจอปัญหามากมายในแต่ละวันนะคะบางครั้งเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่เราพบเจอแล้วเราอาจจะเคยมองข้ามถ้าเกิดลองใช้หัวใจสัมผัสอาจจะสร้างความสุขใจให้เราได้อย่างเปี่ยมล้นเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้รายการคนหลังข่าวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยววัดสไตล์โกธิกที่เหมือนวัดคริสต์แต่กลับเป็นวัดไทย ซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้น นั่นคือวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารแห่งนี้ค่ะ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกาย ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เพื่อใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญพระราชกุศลของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โดยมีดำริให้สร้างสถาปัตยกรรมเป็นอย่างตะวันตกทั้งสิ้น พระอุโบสถสร้างตามแบบคริสต์เลียนแบบสถาปัตยกรรมแบบโกธิก พระพุทธนฤธรรมโมภาสเป็นพระปฏิมากรปางสมาธิ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระราชทานให้เป็นพระประธานในพระอุโบสถ ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ส่วนผนังและเพดานภายในมีลวดลายสวยงามเป็นอย่างมาก ได้ผสมผสานและเป็นจุดพบกันที่ลงตัวของศิลปะแบบประเพณีนิยมแบบไทยและศิลปะแบบตะวันตก และเมื่อหันกลับมองบนฝาผนังด้านหน้าของพระประธานจะเห็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของรัชกาลที่ห้า ประดับด้วยกระจกสีที่สั่งเข้ามาจากประเทศอิตาลี มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งหาชมจากที่ใดในเมืองไทยมิได้ สถานที่ตั้งของวัดนิเวศธรรมประวัติอยู่บนพื้นที่ของเกาะกลางน้ำ ฝั่งตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอิน ทำให้การเดินทางไปยังตัววัดต้องนั่งกระเช้าไฟฟ้าลอยน้ำ เพื่อข้ามแม่น้ำไปยังตัววัด ซึ่งให้บริการโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยจะออกทุก ห้าถึงสิบ นาที หรือเมื่อผู้โดยสารเต็มประมาณ หกถึงแปด คน ตัวกระเช้าและสายรอกมีความมั่นคง รับรองว่าไม่ตกลงไปแน่นอนค่ะ แต่ความน่าสนใจก็คือตัวกระเช้าและตัวศาลาที่นั่งสีแดงเข้มผสมสีขาว ได้รับการออกแบบมาแบบไทยโบราณคลาสสิกด้วยลวดลายที่สวยงาม นี่แค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะรอบๆวัดนิเวศธรรมประวัติก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นเงียบสงบสุดๆ ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยทั้งนั้น เหมือนกลับมาเที่ยวยุโรป เรียกได้ว่าได้เที่ยววัดนิเวศธรรมประวัติ ได้ชื่นชมความงาม งานสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกที่สวยงาม และได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สบายใจด้วย หากคุณผู้ชมสนใจ อยากจะมาเที่ยวชมวัดนิเวศธรรมประวัติ การเดินทางไปมีทางเดียวคือ นั่งกระเช้าไฟฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งที่จอดรถวัดนิเวศธรรมประวัติ จะอยู่ติดกับที่จอดรถของพระราชวังบางปะอิน โดยกระเช้าข้ามฟากนั้น เปิดให้บริการตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน เมื่อมาถึงบนเกาะแล้ว บริเวณทางลงกระเช้า จะมีกล่องรับบริจาคให้ช่วยเหลือค่าไฟ และค่าซ่อมบำรุงกระเช้า ซึ่งก็แล้วแต่ศรัทธา รับรองได้ว่าเที่ยวชมวัดครั้งนี้ อิ่มบุญสุขใจอย่างแน่นอนค่ะ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ